อุ๊ยหอมอ่ะ อ่าใช่ใช่ เขาสั่งแกง เลียงอีกอย่างหนึ่งค่ะ ใส่ไปเลยจ้า
จุดเริ่มต้นจากการหาอาชีพค่ะ มีพี่ที่ร้านสเต็กนะคะเขาแนะนำให้ขาย
ค่ะ อ๋อเขาแนะนำให้ขาย กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ดีอยู่นะคะ
ดีเลยนะคะอืม
ใช่
อืมอุ๊ยน่ากินอ่ะ
บางคนก็เป็นแกงเห็ดจ้ะ
อ๋อค่ะ นี่
ร้อนมาก สั่งได้จ้า แกงเห็ดแกงเลียงนะคะ สั่งไว้ได้จ้า
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ตอนนี้ก็ฟ้าใกล้มืดแล้วนะคะ โมก็อยู่ที่ตลาดไนท์วัดบูค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ โมเพิ่งมาครั้งแรกเลย มีของกินเยอะมากๆเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาทำได้หอมมากๆเลย เป็นร้านแกงเห็ดแกงอ่อมนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นั่นก็คือร้านแกงเลียงแกงเห็ดค่ะ ผักเขาก็ยังสวยเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
มา
แกงเลียงแกงเห็ดนะคะ นี่ ถุงเท่าไหร่จ๊ะแม่ค้า
ถุงละหกสิบบาทจ้า
อ๋อถุงละหกสิบพิเศษเจ็ดสิบนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแกงอะไรบ้างคะ
มีแกงเห็ดกับแกงเลียงจ้า
อ๋อมีสองอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นมีผัก
มีผักหวานค่ะ
ผักหวาน
ค่ะ เห็ดนางฟ้าเห็ดชิเมจิค่ะเห็ดเข็มทอง
เห็ดนางฟ้า ค่ะชิเมจิ
มีบวบฟักทอง
ค่ะ อ่า
ค่ะ ทุกอย่างรวมได้หมดจ้า
เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกบวบอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าอันนี้เป็นเห็ดเข็มทองค่ะ อ่านี่เป็นน้ำย่านางของเขาค่ะ อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นพริกสดนะคะอ๋อพริกพริก
พริกค่ะ
กะปิเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไว้ใส่แกงเลียงจ้า
อ๋อน้ำปลาร้านะคะนี่
ปลาป่น นี่ก็เป็นเครื่องปรุงรส
อืมแม่ค้าขายวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่า ประมาณห้าโมงถึงสามทุ่มค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือขายมานานยังคะ
ขายมาสามสี่ปีแล้วค่ะ
สามสี่ปีนะคะ
อ่า เห็ดอย่างเดียวนะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูการขายกันค่ะ
ค่ะ
อ๋อเขาสั่งไว้แล้วแล้วเขาก็เดิน ไปนะคะ
หกสิบจ้า ขอบคุณมากนะคะ
อืม แม่ค้ามาขายเป็นแกงเลียงแกงเห็ดได้ไงคะมีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างอะคะ
จุดเริ่มต้นจากการหาอาชีพค่ะ มีพี่ที่ร้านสเต็กนะคะก็แนะนำให้ขาย
ค่ะ อ๋อเขาแนะนำให้ขายกระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ดีอยู่นะคะ
ดีเลยนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวโมสั่งเลยแม่เอาแกงอะไรจ๊ะแกงเห็ดแล้วกัน
ใช่ ได้จ้ะปลาร้ารวมทุกอย่างนะจ๊ะ
ค่ะเผ็ดๆเลยค่ะแม่ค้า
จ้า ได้เลยค่ะ
นี่อะเดี๋ยวดูแม่ค้าทำนะคะเริ่มต้นนี่เขาก็ใส่น้ำเปล่าก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะ เป็นน้ำเปล่าค่ะ
อาตามด้วย
น้ำยานาง
น้ำยานางนะคะนี่แล้วก็จุดแก๊สค่ะอืมนะคะ
เป็นปลาป่นนะจ๊ะ
อาใส่ปลาป่นค่ะ
ปรุงรสนิดนึง
ปรุงรสนะคะ
เผ็ดนะคะ
เผ็ดค่ะเอาเผ็ดๆเลยนี่
ได้เลยค่ะ
พริกนะคะนี่เขาโมแบบขอแบบเผ็ดๆเลยอะ
เอาเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอานี่แล้วก็น้ำปลาร้านะคะอืมนี่เดี๋ยวเรามาดูการใส่นะคะก็คือเรียกว่าใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ได้ทุกอย่างค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใส่ได้เลยจ้ะ แต่ปกติก็ใส่ให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
อานี่แล้วก็ปิดฝาใช่ไหมคะ
ให้มันเดือดจักแป๊บ
โอเค รอเดือดนะคะ
นี่เป็นใบนางรักจ้า
อาใบแมงลักอืมอันนี้แหละที่ทำให้หอมนะคะลูกค้าเขาชอบสเมนูอะไรมากกว่ากันนะคะสองเมนูนี้
อ่า ขายได้พอๆกันค่ะ
พอๆกันเลยนะคะอา
ใช่ เพราะว่าถ้าสูงวัยจักหน่อยก็จะมาเป็นแกงเลียงจ้ะ
ผักหวาน ค่ะ
วัยรุ่นหนุ่มสาววัยกลางคนก็เป็นแกงเห็ดจ้ะ
อ๋อค่ะนี่ใส่อย่างงี้เลยอา
ใส่เลยนะจ๊ะ
ค่ะนี่อาประมาณกี่นาทีคะกว่าจะสุก
สักประมาณไม่ไม่ถึงห้านาทีละค่ะแป๊บเดียว
ไม่ถึงห้านาทีนะคะอ๋อ
ไม่ใช่ เพราะว่าไฟเราแรง
อืมอุ๊ยน่ากินน่ะ
สั่งได้ค่ะ เอาสั่งไว้แล้ว
หอม
แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อาอันนี้ถุงละ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะคะนี่ทุกคนได้กันเบิ่มๆอย่างงี้เลยนะคะอืมน่ากินขอบคุณค่ะ
มีสั่งแยกน้ำกลับบ้านได้นะคะ
อ๋อแยกน้ำกลับบ้านได้ด้วยหกสิบบาท
ใช่ ผิดอันเหรอคะ ไม่เผ็ดใช่ไหม อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใส่แล้วค่ะ
ต่อไปแกงเลียงค่ะ แกงเลียงก็
เป็นน้ำเปล่านะคะ
อ๋อ นี่ค่ะแกงเลียง
ค่ะเอาเผ็ดไหมพี่
เผ็ดค่ะ
เผ็ดนะ อ่าแกงเลียงพี่ใส่ปลาร้าไหมหรือเอากะปิอย่างเดียว
ได้ทั้งสองเลยค่ะจัดเต็มเลยค่ะ
ได้ทั้งสองเนาะได้จ้า
แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ
อะไรดีจ้า
อืม
ได้ค่ะ
อ่า นี่
ใส่แต่เห็ดกับผักหวานเนาะได้จ้ะสักครู่เดียวนะจ๊ะ
แม่ค้าเขามีสองเตานะคะทุกคน นี่ปลาร้าปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ
มันจะเป็นแตงโมอ่อน
แกงเลียงก็จะมีนี้ด้วย แตงโม ฟักทองค่ะ ใส่ลงไป ขอบคุณนะคะ เห็ด อ่า ใส่ลงไปนะคะ ปิดฝาค่ะทุกคน อ่า แล้วก็มาเด็ด ใส่อย่างนี้นะคะ อืม ผักหวานนะคะ เห็ดเข็มทองนะคะ อืม อืม ได้ค่ะ
เอาแต่สองอย่าง
สองอย่าง
ผักหวานเอาไหมคะ เอาเอาให้สามอย่างเนาะ ได้
อืม อุ้ยหอมอ่ะ อ่า ใช่ใช่ เขาสั่งแกง เลียงอีกอย่างหนึ่งค่ะ แตกต่างไงคะ แกงเลียงกับแกงเห็ด
รสชาติจะต่างกันเลย
อ๋อ รสชาติจะต่างกัน
ใช่อันนี้จะออกแบบเป็นไทยๆเนาะใส่กะปิจะเอามีกลิ่นกะปิกับปลาร้าปนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
จะหอมไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่บางคนถ้าไม่ทานกะปิไม่ทานปลาร้าก็ได้อยู่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าจะมาสั่ง
นี่ลูกค้านะคะ
สั่งได้จ้ามาด้วยกันใช่ไหมคะ
น่ากิน ทุกอย่างหกสิบ พิเศษเจ็ดสิบอืม
ทุกอย่างหกสิบ
ค่ะ ทำกันสดๆที่หน้าร้านเลย มันดีตรงเนี้ยเนาะ หอม อ่า นี่ค่ะ ใส่ไปเลยจ้า อ่าเป็นร้อยยี่สิบนะคะ
อ่า
อ๋อจ่ายไปแล้วหกสิบอ่าค่ะ
ที่จ่ายไปแล้วหนึ่งรอบ
เรามาดูกันค่ะ
นี้ เผ็ดไหมจ๊ะพอดี ได้ค่ะ
ใส่น้ำปลาร้าค่ะ อ่า ค่ะ เอสยี่สิบสองใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปนะคะ
แป๊บนึง
ร้อนเนาะ
ร้อนมาก
น่ากินมาก อะไรเหรอ
สั่งได้จ้าแกงเห็ดแกงเลียงนะคะสั่งไว้ได้จ้า หกสิบค่ะ ได้จ้า
แกงเห็ด
ปลาร้าไหมคะ ค่ะเผ็ดพอดีเนาะจ้ะ แกงเลียงจะใส่เป็นกะปิอะค่ะอันนี้ผักเยอะใช่ เอาอันไหนดีคะ เป็นแกงเห็ด แกงเห็ดปลาร้าน้อยนะจ๊ะจ้า รวมได้ทุกอย่างเนาะ เผ็ดไหมคะพอดี
เออหนูก็เดินตาม ทำรวดเร็วนะคะ รอไม่นาน
เท่าไหร่คะ หกสิบบาทจ้า ขอบคุณมากนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ผักสมุนไพรหลายอย่างเลยค่ะ มีบวบอะไรด้วย ลองกินก่อนเลยนะคะ หอมหอม หืม แซ่บจัดจ้าน โมสั่งเผ็ดๆ
แกงอะไร
<coughs> ได้ตามสั่งเลย แกงเห็ด นี่แกงเห็ด อือหือ เค็มเค็มหอมหอม หอมน้ำปลาร้านะคะ แล้วเขาก็แบบเผ็ดอะโมชอบมากเลย อืม สมุนไพรเน้นๆ ผัก ผักของเขาแบบนุ่มๆอ่ะ แซ่บอีหลีเด้อ อื้อหือ หือ จัดจานสะใจเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.